ไปแล้วพี่น้องครับ ไหลไปหาแหแล้วพี่น้อง ผมกางแหไปแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นปลาดุกนะครับเนาะ เบิ่งครับ โอ้ เก็บแต้มครับ มึงครับผม ใส่บุกง่ายครับ แต้มที่3พี่น้อง สายล่าดับแนวอีสานอินดี้มาแล้วครับพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเมื่อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเอาปลาบืนพี่น้องครับ ผมเอาแหมาลัดเอานะครับเนาะ หมายของเฮากันนี่แหละพี่น้องครับอยู่ต้นหน้าผมนี่แหละพี่น้อง กางแหไปเรียบร้อยนะครับเนาะ ถ้าเบิ้งถ้ารุ่นนำกันนะพี่น้องนะจังไดว่าสิมานน้อยมานหลายนะพี่น้อง ปลามันไปเต้นอยู่มองมัน น้ำตกลงนะพี่น้องครับผม มันขึ้นบ่ได้นะครับเนาะจังไดก็ถ้าเบิ้งถ้ารุ่นเนาะครับเนาะ ว่าสิมานน้อยมานหลายพี่น้อง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลากะลุยเลยเนาะพี่น้องเนาะครับผม มาเลยครับผม ครับพี่น้องครับผมจังไดผมก็สิพาลัดเอาปลานะครับเนาะ ปลามันบืนพี่น้อง ถ้าเบิ้งถ้ารุ่นนำกันครับผม เบิ่งครับพี่น้องครับปลาเต้นขึ้นครับพี่น้อง ถ้าเบิ้งถ้ารุ่นนำกันครับเนาะ ไปแล้วพี่น้องครับ ไหลไปหาแหแล้วพี่น้องผมกางแหไปแล้วนะครับเนาะ มึงครับผม มึงปลาค่อครับผมปลาดุกพี่น้องปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกไงครับผมไปแล้วครับไปแล้วไปหาแหผมแล้ว เบิ้งแหครับ โอ้โหพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นปลาดุกนะครับนะ เป็นปลาดุก3 แต้มพี่น้อง นะครับปลาขาว ครับผม ปลาดุก3 แต้มครับ ปลาเข่งก็ถึงนะครับนะ ปลาเข็งแม่บักใหญ่ครับผม นี่ครับ เพิ่งปลาดุกพี่น้องครับ3 แต้มนะครับนะ เดี๋ยวเอาปลาใส่ถุงกันพี่น้อง มาครับแต้มแรก นะครับ ปลาดุกนานะครับนะ ปลดยากในจักหน่อยพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้ เก็บแต้มครับ ถ้าฝนตกนะพี่น้องนะ ไม่อยากพากเลยครับ อีกสองแต้มพี่น้อง มึงครับผม ใส่บักไงครับ แต้มที่สามพี่น้อง ขออนุญาตเก็บแต้มนะครับ เก็บแต้มพี่น้อง ปลาดุกอีกแต้มหนึ่งครับ นะครับ แต้มหมักใหญ่นะพี่น้อง นี่ครับผม เก็บแต้มครับ ปลาดุกใส่งามๆ อีกแต้มนึงเป็นปลา โอ้คุณพี่น้องครับปลาดุกอีกแต้มหนึ่งพี่น้อง มันประกล้าลงมาแห่นะครับนะนี่ครับเก็บแต้มอีกครับผม เป็นปลาขาวนะครับนะ ไล่เข้าแห่พี่น้อง มาเบิ้งพี่น้องครับผม เป็นปลาอีกอย่างพี่น้องเอาเบิ้ง ปลาดุกครับผม นี่ครับ เอาละพี่น้อง ปลาดุกปลาขาวนะครับนะ โอ้ยปลาดุกเลี้ยงดีขนาดพี่น้องครับผม โอ้โห หลุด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 พี่น้องครับ โอ้ยเกือบบ่ได้พี่น้องหลุดมือครับผม เอาเก็บแต้มครับผม เก็บแต้มเก็บแต้มพี่น้อง มันครับผม เอาปลาขาวครับผม นี่ครับ เก็บแต้มครับ นี่ครับอีกแต้มนึงครับปลาขาวไง นี่ครับ เก็บแต้มพี่น้อง นี่ครับอีกแต้มนึง ปลาขาวไงนะครับ ขอรูดเอาก็แล้วกันพี่น้อง นี่ครับ เก็บแต้มครับ นี่ครับผลงานเขา มัน ก็พอได้อยู่พี่น้องครับผม ผลงานเขาก็ได้เติบหนึ่งอยู่นะครับเนาะ เบิ่งผลงานกันพี่น้อง ปลาดุกนะครับ ปลาดุก4ตัวนะครับ ปลาดุก4ตัวปลาเข่งอีกแล้วก็ปลาขาวนะพี่น้อง นี่ครับผลงานเรา มันมาเนี่ย ได้พออยากพอกินแล้วพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ คลิปนี้ EP นี้ก็ได้ปลาบืนพออยากพอกินแล้วแหละพี่น้องครับผม ปลาดุกซี่นะครับ ปลาเข็ง ปลาขาวนะพี่น้อง ปลาขาวก็มีแต่แม่ใหญ่นะครับนะ ปลาดุกก็ไซส์งามๆ เหลืองอุ้ยพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับเนาะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ ผมก็ได้แนวอยากแนวกินไปไว้กินแลงกินงายแล้วล่ะพี่น้องครับผม สำหรับพ่อแม่พี่น้องคนใดเข้ามาติดตามรับชมสายล่าดับแนวอีสานอินดี้กะ ผมก็ต้องขอขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อครับ จังใดกะผู้ใดที่ยังบ่ได้เข้ามาติดตามรับชม ผู้ใดเข้ามาใหม่นะครับเนาะ กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่ก็แล้วกันนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมสิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ หมานๆ พี่น้องครับ นี่นะครับ ปลาเฮาก็อยู่ในถุงนี่แหละ